สวัสดีครับผมวันนี้เข้มแข็งหน่อยวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อน <laughs> ก็ มีอะไรครับวันนี้เป็นการ กิจกรรมเนาะเป็นกิจกรรมพอดีมี เอฟ ซี มาเยี่ยมเยียนที่บ้านแล้วก็ มีภาพช็อตเด็ดๆเกี่ยวกับการเล่นนะครับก็เลยเอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะเป็นน้ำจิ้มเป็นออเดอร์ว่าสมัยเด็กๆเรามีการละเล่นแบบนี้บางคนอาจจะเคยเล่น บางคนก็อาจจะไม่เคยเล่นแต่เคยเห็นเคยอะไรบ้างย้อนวัยย้อนวัยนิดนึงนะครับขนาดผมเองก็ยังรู้สึกอินไปด้วยเลย อยากจะเป็นเด็กอะพอดีผมนั่งไม่ได้เนาะ <laughs> ก็เลยว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนั้นช็อตเด็ดเหล่านี้แบบบ้านๆในสวนยังพอมีอยู่ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับกับความสนุกสนานของเด็กๆ
<laughs> เวลาตอน
ไม้
ตอนเด็กๆใช่ไหมเวลาเวลาให้คนลากอ่ะ
พี่ชายนั่งเดี๋ยว ลากนี่นะรถคันแรก
<laughs> รถคันแรกนี่แหละนี่แหละ
นี่รถคันแรกจะซื้อให้
อ่ะนั่ง
เออโอ้แต่มีอันใหญ่นะแจ่มเลยอ่ะ
<laughs> ลากตาม
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันกรอบแล้ว
มันกรอบ
ใช่ใช่ครับใช่
เวลาลากไปก็หลุด
ไม่ได้ อันใหม่ๆอ่ะ
เออลากมัน
แต่ลากใน
ว่าเป็นนี่
มา
ใน
นา
ไปไปไปลากไปลากในซุ้มดีกว่าไหมไปลากในซุ้มดีกว่า
ถนนเห็นคลุกนะ
เดี๋ยวลุกมาก่อน
ลุกก่อนมาเดี๋ยวแกะอันนี้ให้ก่อน สมัยเด็กก็ต้องแกะอันนี้ออก แล้วก็ลากกัน ของเด็กเล่นนะของเด็กเล่นสมัยเมื่อก่อน
เออ เคยมีโรงมีรถอะไรแล้วมีอย่างนี้แหละ
รถล้อของลากกันนี้แหละ
เออ
ใครใครบ้าจี้หน่อยก็ปล่อยหลอกให้ลากจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนอ่ะ
รถลาก
<laughs>
โอ้เก่งเออเก่งแข็งแรงโอ้ลากไปหอบแต่คนเชียร์ก็เชียร์ก็นั่งสบายอ่ะ
ทีนี้ทีนี้พอพอพอลากแล้วไอ้ไอ้ตรงนั้นมันมันสึกอ่ะ
เออมันสึกใช่ครับ
เจ็บ
<laughs>
เจ็บ
โอ้เหมือนหางเลย
เออ
เอออันนี้ก็ปูป่ะ
หาเลย
น่ารัก
โอ้โหได้เห็นอันใหม่อันใหญ่
ตัวน่ะ
นี่ต้องอันนี้
เออรถคันใหญ่แล้วรถคันใหญ่
อันนี้ อันนี้ใช้ได้ทั้งครอบครัว
นั่งนั่งได้ทั้งหมู่บ้าน
<laughs> ต้องหาพื้นดีๆเด้ออย่าเอาเป็นหินคลุกเด้อ <laughs> แรลลี่นั่นน่ะ
เป็นลูกรังนะหัวแดงเลย
ลูกรังเออ ฝุ่นตลบ
มาไหน
เออสองต้นนู่นเลยนี่
ไหนใครอยากนั่งรถอ่ะ
มา
ต้นนั้นก็มีลูก
เร็วเร็วขึ้นรถก่อนแล้ว
มาขึ้นรถขึ้นรถเร็วขึ้นรถ
อ้าว ขึ้นรถแล้วกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านกลับบ้านเร็ว
<laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ยปึ
อ่า
เอ๊อ
ยาวเข่าลงยาวเข่าลงอ่านั่นแหละ
จับดีๆนั่งนั่งกับพื้นเลยนั่งก้นถึงพื้นเลยครับแบบนั้นเลย นี่ขัดสมาธิเลยครับ
ไม่ได้ขามันโดน กระโปรงโดน
กระบองโดน
แล้วเอามือจับตรงนี้
อ่าจับแบบนี้
จับตรง เอออันน่ะ <laughs> เล่นอะไรกันนี่
เสร็จ แต่แต่
เห็นไหมโอ้ย
ชอบ
รถคันแรกที่พ่อซื้อให้นี่แหละ
ลากถึงบ้านเลยอ่ะ
พ่อถนนมาขรุขระพ่อ
ลาดยางแล้วเนี่ย
ร้อนเลยนะ
เดี๋ยวเสนอผู้ว่าทำลาดยางเข้าบ้าน
เฮ้ยต้องต้องให้ต้องให้พี่เป็นคนลากดีกว่าเดี๋ยวนั่งก่อนให้พี่พี่สาวลากดีกว่า
ร้อนเลยนะ
เนี่ยอ้าวพี่สาวลากนี่คือการละเล่นของเด็กๆสมัยโบราณนะครับผม
อืม
สมัยผมเป็นเด็กตอนนี้ผมแก่แล้ว ดูเด็กเขาเล่นกันเห็นไหมอ่ะ
เออทางยากนั่นแหละ มีเสียงด้วยมีเสียงก็บรึ้นๆเลย วนกลับวนกลับ อ่า อ่า โอ้ย เสียงรถยนต์รถยนต์ไง เออนั่นแหละนั่นแหละ
หมดแรงแล้วใช่ไหม
หมดแรงยัง
อ่าพี่หอบแล้วพอแล้ว
อ่า
โอเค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 
อ่าโอเค
พอ
ไหน
โอ้โหมาได้
สนุกสนาน
ทาน
ขี่รถด้วย
นะ
โอ้โห
ตูดขาดไหม
ดูหลักฐาน ดูหลักฐานก่อน
ไหนดูตูดหน่อยดิ
โอ้
โอ้ยังอยู่ยังอยู่
โอ้โหยังอยู่ยังอยู่
ครบว่ะ
ไหนไหนไหนดูหลักฐานโอ้โบเลยเออ
ถนนดีถนนดี
ถนนดีครับ ยังได้ความสนุกสนานแบบบ้านๆเด็กๆก็จริงๆย้อนวัยครับพวกผมเด็กๆก็ลากกันอย่างเงี้ย สมัยนั้นเนาะมีแต่หญ้ามันไม่มีลูกรังอะไรอย่างเงี้ยหรอก
อืม
เอากลับบ้านไหม ไปลากที่ลาดยางบ้างไหม
โอ้กระวิ่งไปกรอกน้ำแล้วเนอะ
กรอกน้ำ
กระวิ่งกรอก
ลืมเรื่องน้ำอีก เอ๊ะหาของฝากทำใสๆก่อน อย่าลืมสับตะไคร้นะครับเอ้ย